สวัสดีครับ โย่นะครับวันนี้ก็มาเจอผมนะครับ เช่นเดิมนะครับก่อนอื่นนะครับต้องขอสวัสดีนะครับทุกๆท่านนะครับแฟนเพจแฟนคลับแฟนของกฤษดานะครับทุกๆท่านนะวันนี้เรามายืนกันอยู่ตรงนี้นะครับรถเด่นประจำเดือน นะครับวันนี้ตอนเย็นปกติเราจะเจอรถตู้แต่วันนี้เราจะเจอกับรถตู้แบบ วี ไอ พี นะครับไม่ใช่ วี ไอ พี แบบไปแต่งนะ มันมาแบบนี้แล้วนะครับเป็นอ่า โตโยต้านะครับ Alphard นะครับเดี๋ยวจะพาไปดูนะครับว่า Toyota Alphard คันไหนนะครับก่อนอื่นนะครับต้องขอแนะนำสถานที่ก่อนนะครับผมยืนอยู่ตรงนี้นะครับคือ โชว์รูมรถมือสองนะครับกฤษฎากู๊ดคาร์นะครับตั้งอยู่บนเส้นกาญจนาภิเษกนะครับนี่นะครับติดถนนใหญ่นะครับประมาณ กี่เลนนะครับปุ๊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 บน่าจะสิบหกเลน ถ้านับสองฝั่งนี่น่าจะสิบหก เพราะว่าตรงนี้สี่ตรงกลางสี่นะใช่ไหม นะครับก็ถือว่ากว้างนะครับเส้นกาญจนากว้างมากนะแต่รถมันสัญจรเยอะเหลือเกินนะครับเพราะว่ามันเป็นเส้นหลักด้วยนะครับที่จะออกต่างจังหวัดนะครับ มาไม่ยากมาจากพระรามสองนะครับเลยศาลเจ้าพ่อเสือของพระจีนมานะครับอยู่ซ้ายมือถ้ามาจากฝั่งบางบัวทอง นะครับเลนป้ายคำว่าพระรามสองนะครับวิ่งนะครับเลนกลางข้ามสะพานข้ามแยกเพชรเกษมนะครับเดอะมอลล์บางแคอยู่ซ้ายมือ นะครับ ข้ามมาเสร็จปุ๊บเจอกับสะพานกลับรถเกือกมาแรกกลับรถเลยครับพ่อแม่พี่น้อง กลับรถเสร็จนะครับ จะกระชั้นชิดนิดนึงนะครับเข้าเต็นท์กฤษฎากู๊ดคาร์แต่ ถ้าเข้าไม่ทันไปเข้าทางเลยสะพานลอยนิดนึงจะวนหลังตลาด วนมาได้นะจ๊ะ ก่อนอื่นต้องขออนุญาตนะครับกดไลค์กดแชร์ก่อน พลาดไม่ได้เลยครับเรื่องนี้นะ ผมต้องขออนุญาตกดไลค์กดแชร์ก่อนนะครับใครที่เปิดดูอยู่นะครับมาไม่ทันก็ไม่เป็นไรนะครับ แต่ถ้าเห็นแล้วขับรถอยู่ไม่ว่าง ก็กดไลค์กดแชร์ไว้นะครับแล้วก็ไปดู ย้อนหลังนะครับที่บ้าน ไปอยู่ย้อนหลังนะครับที่บ้านนะครับท่านลูกค้าครับ นะ อ่า นะครับขอเข้าอีกหนึ่งรอบนะครับมานะครับเดี๋ยวเราพาไป สวัสดีนะครับสวัสดีทุกท่านนะครับสวัสดีนะครับเม้นแรกๆช่วยแชร์ให้แล้วนะครับขอบพระคุณมากครับสวัสดีคุณเยาวกรสวัสดีพี่ลาลิสวัสดี น้องอ้มนะครับสวัสดีทุกท่านที่กำลังเปิดไลฟ์อยู่นะครับตอนนี้ ตอนนี้นะครับเรากำลังเดินเป็นระยะทางนะครับสามสิบลี้นะครับกว่าจะถึงรถ นะ ผ่านอะไรผมก็จะพูดนะครับนี่คือ Audi ปี สองพันสิบ นี่คือ Mu X นะครับนี่คือ เอส อาร์ วี นะครับนี่คือ Suzuki เอ พี วี นี่คือ Nissan Teana นี่คือ Ford Mustang <coughs> Ford Mustang นะครับออกปลายปี สองพันสิบเก้า นะครับจด ยี่สิบ แต่จริงๆน่าจะจด จด ยี่สิบเอ็ด นะไม่ สองหมื่น โล บอกกันก่อนสีไม่เคยทำนะครับนี่เห็นไหมครับ อาจจะมีบ้างนะครับริ้วๆรอยนะครับนิดๆหน่อยๆเป็นขนแมวเพราะว่า เช็ดนะครับเช็ดรถนะครับต้องมีนะครับแต่นี่คือรถเดิม Ford Mustang ตัวท็อปภายในดำ ราคานะครับ สามล้านแปดแสนห้าหมื่นบาทนะครับ แล้วนี่รถอะไร รถอะไรครับ บี เอ็ม นะครับ ตัวนี้คืออะไรเนี่ย อี ที หก ฮะ รู้กันอยู่แล้วนะครับถ้าใครเป็นสาวกของ บี เอ็ม ดับเบิลยู นี่คือชุดแต่งอภินา หายากมาก นะนี่คือรถเดิมๆ คันนี้ไม่ต้องไปพูดถึงนะครับไม่ได้ขายนะ เรามาพูดคันนี้ขายดีกว่า เรามาถึงแล้วนะครับวันนี้เราจะมาไลฟ์กันที่ร่มๆหน่อย นะให้คุณตากล้องดูนะครับนี่คือ Alphard ปี สองพันสิบสอง สามจุดห้า วี สามจุดห้า วี หมายความว่าคำว่า V มันต้องยังไง นะครับ มันต้องยังไงครับ มันก็คือ V อะครับแต่ สามจุดห้า มันก็คือ วี หก วี หก ขับหน้าครับท่านลองคิดดูว่าสมรรถนะมันจะเป็นยังไง นะครับวิ่งทางไกลประหยัดแน่นอนนะครับรถเครื่องใหญ่นะครับวิ่งทางไกลประหยัดกว่ารถเครื่องเล็กผมจะบอกไว้แบบนี้เลยหลายคนบอกว่าโอ้ยมันกินน้ำมัน รถอะไรบ้างครับไม่กินน้ำมันนอกจากรถไฟฟ้า ท่านลูกค้าครับ นะ นี่คือปี สองพันสิบสอง รถนะครับเป็นรถแท้ และรถเทียมเป็นแบบไหน คือที่กำลังจะบอกท่านลูกค้านะครับว่ารถแท้นะครับรถแท้นั่นคือรถที่ออกจากศูนย์ คือรถที่เข้าเช็คศูนย์โตต้าทั่วประเทศไทยปกติรถ ไม่แท้เขาไม่ได้เรียกว่ารถไม่แท้หรอกเขาเรียกว่ารถนำเข้านะครับนำเข้าโดยเกมาร์เก็ตนะครับโดยเกมาร์เก็ตจะใช้คำนี้ คำว่ารถนะครับ มันแท้หมดแล้วครับ แต่ที่ก็เรียกสั้นๆย่อๆแบบเข้าใจง่ายแท้คือออกศูนย์ ไม่แท้คือนำเข้า นะครับแค่นั้น เหมือน บี เอ็ม เหมือนเบนซ์นะครับ บี เอ็ม Thailand เบนซ์ Thailand จบรถศูนย์ รถศูนย์เช็คประวัติได้ แล้วถ้าเกิดสั่ง บี เอ็ม ตัวนอกมานำเข้า เช็คกับใคร เช็คกับใครครับ ก็เช็คกับเกมาร์เก็ตนะครับก็สามารถซ่อมเกมาร์เก็ตตัดออกไป เราจะมาพูดเรื่องเอาผ่านเราดูหน้าตาก่อนนะครับการวิวัฒนาการตั้งแต่ตัวแรกตัวแรกมันจะ รีบกว่านี้ ผอมกว่านี้สั้นกว่านี้ตัวนี้ body จะยาวขึ้นกว่าเดิม นะครับกว้างขึ้นกว่าเดิมหน้าตาก็จะสละสลวยขึ้นกว่าเดิมนะครับเหมือนพูดว่า พอรุ่นรุ่นปีใหม่ๆหน้าตาเขาก็จะสวยขึ้นถ้าเป็นผู้หญิงก็ศัลยกรรมมาแล้วนะครับนี่นะเอกลักษณ์ของเขานะครับดูไฟ เป็นไฟโปรเจคเตอร์นะครับดวงใหญ่นะมีกันชนหน้านะครับกระจังหน้าเป็นโครเมียมนะครับสี่ชั้น นะครับแล้วก็โลโก้ตัวนี้พลาดไม่ได้ ถ้าไม่มีตัวนี้นะครับมันก็คือไม่ใช่เอกลักษณ์ของ Alphard สวัสดีทุกๆท่านสวัสดีนะครับ พี่ปองเด็กสวยครับพี่วัญชนะพาชมรถหน่อยได้ครับ เอฟ ซี ครับอาจารย์ถนองนะครับผมก็ เอฟ ซี ท่านเหมือนกันนะครับอาจารย์ถนอง นะครับ อาจารย์ถนองนี่เป็นกวีนะครับ สอนผมหลายเรื่องนะครับเดี๋ยวว่างๆค่อยเข้าไปจิบน้ำชานะครับอาจารย์ถนองนะ ก็มาดูต่อนะครับมาดูข้างล่างกันชนก่อนมันจะมีเซ็นเซอร์นะครับซ้ายขวา สิ่งที่อยากจะบอกนะครับว่ารถมันเดิมเก็บสีมาบ้างไหมถ้าผมไม่บอกถ้าผมบอกว่าไม่เก็บเลยผมโกหกแน่นอน แม่เจ้าไม่เคยเก็บสีสักชิ้นรถคันนี้ พอมาดูใกล้ๆพูดกันจริงๆนะครับท่านลูกค้าครับ กันชนหน้านี่มันเป็นอะไรที่ต้องเก็บ แต่มันไม่ได้เก็บเพราะการชน มันเก็บเพราะการเพื่อความสวยงาม สะเก็ดหิน รถใครครับขับบนถนนจะไม่เจอสะเก็ดหินเลยมาดูที นะครับนี่พูดกันตรงๆนะครับไม่ได้กวนส้นตีนนะครับ กันชนหน้านะครับ
นี่นี่มีรอยเลย
ต้องมีรอยบ้างนะครับนี่นะครับไอ้นี่พวกนี้ขัดได้
เดิมๆเลย
ถ้าขัดไม่ออกก็ปล่อยมันเป็นแบบนี้แต่ถ้าเกิดลูกค้าบอกว่าเฮ้ยมันสะดุดตาครับตรงหนึ่ง
เดิม
ก็เก็บให้นะครับแต่อยากให้เห็นนะครับว่ามันเป็นลักษณะแบบนี้ความสด
แผลรถเดิม
นะครับรถเดิมนะครับบอดี้ตัวถังนะครับไปชนหนักมาไหมพลิกคว่ำมาไหม ถ้าไปเจอรถแบบนั้นก็ไม่รู้จะซื้อมาทำไมลำบากใจครับลำบากใจ ลำบากใจมากนะครับเวลาเขียนในสัญญาไม่ชนหนักพลิกคว่ำจมน้ำแล้วซื้อรถชนหนักมาแล้วต้องลงในสัญญาแล้วท่านลูกค้าคิดว่าผมจะทำไหม คิดเอาแบบนี้นะครับคิดง่ายๆนะขี้เกียจไปขึ้นศาลครับ
โดนฟ้องดีไม่คุ้มอ่ะ
ลูกค้าขึ้นศาลแล้วแพ้ก็ตลอด เลยต้องหารถสวยๆ พูดกันตามความจริงนะครับคนไทยเดี๋ยวนี้ไม่รู้เป็นอะไรนะครับแปลก ชอบให้พูดสิ่งที่โกหกนะครับพอพูดความจริงก็ไม่ชอบนะแต่ผมพูดความจริงนะครับ โทรมาคุยกับผมได้นะครับดูผมเป็นคนอย่างนี้นะครับ จิตใจผมดีนะครับหน้าตาผมไม่หล่อก็จริงนะคันนี้ ไม่มีใครถามผมเลยว่าราคาเท่าไหร่ ราคานะครับคันนี้นะครับผมบอกได้เลยนะครับว่าในท้องตลาดเช็คราคาได้เลยนะครับพ่อแม่พี่น้องรถสภาพแบบนี้ เป็น สามจุดห้า วี นะครับออกป้ายแดงแพงมากตอนนี้เหลือแค่ หนึ่งล้านหนึ่งแสนเก้าหมื่น บาท หนึ่งล้านหนึ่งแสนเก้าหมื่น บาทถ้าท่านจะกู้ไฟแนนซ์ท่านไม่ต้องห่วงนะครับมันกู้ได้เต็มอยู่แล้ว นะครับมันกู้ได้เต็มอยู่แล้วผ่อนก็อยู่ประมาณ สอง หมื่นสามพัน สองหมื่นสี่พัน ถ้าจะกู้เต็มนะ ถ้าจะกู้เต็มนะครับ นะ มานะครับมาดูต่อ นะ อ่าเปิดประตูเลยนะครับเดี๋ยวถ้าเกิดว่าลีลาเยอะเราจะไม่ทันนะครับเดี๋ยวฟ้าจะมืด นะครับให้ดูนะครับว่าตัวนี้เป็นรถแท้แต่ว่าออปชั่นมันทำไมเต็มเหลือเกิน ทำไมออปชั่นมันเต็มเหลือเกิน นะครับ นะ เห็นไหมครับ เห็นอะไรบ้างครับอันดับแรกเลยนะครับเบาะมิกกี้เมาส์นะครับ นี่นะครับเบาะมิกกี้เมาส์นะครับเป็นเบาะไฟฟ้า นะครับตัวนี้ก็ไว้เลื่อนนะครับ เลื่อนนะครับอืม เป็นเบาะมิกกี้เมาส์นะครับเป็นเบาะไฟฟ้านะเป็นสีครีมนะครับตัวนี้ก็ถือว่าค่อนข้างจะสวยงาม นะแล้วเบาะตัวหน้าจะเป็นยังไง นะครับเปิด นะครับนี่คือเบาะคู่หน้า นะครับ ฝั่งคนขับจะเป็นเบาะไฟฟ้านะครับมี memory นะครับ เดี๋ยวเราจะพาวนไปฝั่งนู้นนะครับนี่นะครับคือรถ นะครับปีสิบสองนะครับ เป็น Toyota Alphard นะครับ สามจุดห้า นะครับ วี หก พอมาดูข้างหลังเราจะเข้าใจ ดูนะครับเดี๋ยวให้ซูมดูทีละจุด สามจุดห้า นะครับจะอยู่ฝั่งนี้นะครับ วี หก นี่นะครับใครที่ขับตามตูดรถคันนี้นะครับสันนิษฐานไว้ได้เลยนะครับว่ารถคันนี้หรูหราไม่พอช่วงล่างดีไม่พอแถมเครื่องโคตรแรง วิ่งต่างจังหวัดนะครับฉลิวฉลุยนะครับวิ่งต่างจังหวัดสบายๆนะครับท่านลูกค้าครับ อยากให้ดูนะครับว่าวิ่งต่างจังหวัดสบายนะครับกับรถรุ่นนี้สบายจริง ไม่ได้พูดเล่นนะครับ ใครนั่งรถ Toyota Alphard นะครับก็รู้อยู่แล้วว่าครับว่าสมรรถนะก็เป็นยังไงสร้างขึ้นมาเป็นพวกรถครอบครัวระดับพรีเมียมขึ้นมาหน่อยนะครับที่นั่งสบายภายในเงียบนะครับดูภายนอกโดดเด่น ขับไปทางไหนก็เขาเรียกว่าเป็นจุดเด่นของสายตา ทำไมเป็นจุดเด่นของสายตานะครับ รถแพงๆนะครับใครซื้อรถแพงๆถามจริง ไม่มีใครอยากให้มองรถตัวเองเหรอ น้อยคนนะครับ ปกติผมถ้าขับรถแพงสมมุตินะตัวผมเอง ผมขับรถแพงแบบขับเฟอร์รี่นะครับขับลัมโบผมจะบอก ผมไม่สนหรอกว่าใครจะมามองรถ ผมไม่ได้คิดแบบนั้นผมคิดแค่ว่าผมซื้อเพราะความร้าวใจของผม ความร้าวใจเป็นส่วนหนึ่งนะครับ คนมองเป็นส่วนหนึ่งนะครับซื้อรถนะครับรถสวยทำไมต้องเอาไปโชว์ โชว์เพื่อให้คนมอง เราสวยคนเดียวไม่พอนะครับคนอื่นมาชมรถเราเรายิ่งมีความสุข นะครับเป็นเรื่องธรรมดานะครับเหมือนผมก็เหมือนกันนะครับเวลาผมเห็นรถอะไรนะครับสวยๆผ่านโอ้ยสวยจังเลยอยากได้จังสักวันต้องมี บางคนก็คิดแบบผมนะ นะบางคนก็คิดแบบผม นะส่วนตัวนี้ก็ไปต่อเลยลื่นๆฝาท้ายไฟฟ้าอยากโม้แค่นี้แหละนี่ เห็นไหม ฝาท้ายไฟฟ้านะครับพ่อแม่พี่น้องและที่เปิดมาเปิดทำไม หลายคนสงสัยว่าตองหนึ่งพูดเรื่อยเปื่อย พูดอะไรกันเนี่ยให้ดูอะไร นะผมกำลังจะบอกท่านนะครับว่า ผมให้ดูข้างหลังนะครับให้ดูความเรียบร้อยนะครับให้ดูข้างหลังนะครับเบาะไม่มีช้ำนะครับหนังตึงเปียะ คือแถวที่สามพูดง่ายๆไม่ได้นั่งหรอกนะมันนั่งแต่คู่ตรงนั้นนะ นะครับแล้วก็ดูข้างหลังนะครับสีจะดูง่าย สติกเกอร์ทุกชิ้นยังอยู่ ตัวนี้นะครับคือการกระแทกจากข้างบน มาจากโรงงานเม็ดอาร์คนะครับสีแล้วล่องเป็นสีขาวมุกนะครับ นะ และน็อตต้องไม่มีขยับ น็อตไม่มีขยับนะครับ นะไม่มีใครไปขืนใจมันออกมานะครับ คือกำลังจะบอกว่าฝาท้ายมันเดิม ถ้ารถมันอัดตุ้มเข้ามานะครับ อู่ไหนครับเก่ง ซ่อมฝาท้ายเคาะฝาท้ายแบบไม่ต้องถอดน็อตออก รถพวกระดับนี้นะครับเวลาโดนกระแทกนิดๆหน่อยๆนะครับเขาไม่ได้ซ่อมนะบางทีที่เขาแกะออกคือเขาเปลี่ยนชิ้น เขาเปลี่ยนชิ้นแต่ เราจะต้องมาดูตามขอบอีกตรงนี้มันไม่แกะแล้วเราต้องมาดูตามขอบ มันมีไหมนะครับเนี่ย มันมีไหมมันไม่มีคือมันจะเดิมๆนะครับสวยงาม เก่งขนาดไหนก็ทำไม่เหมือนโรงงาน ก็ต้องบอกกันแบบนี้นะครับเพราะว่าการดูรถนะครับหลักการง่ายๆนะครับมันก็ดูกันมาหลายปีแล้วครับดูกันตั้งแต่มีรถเลยนะครับ ส่วนพวก บริษัทนะครับที่ตรวจรถต่างๆนะครับ เพิ่มเติมขึ้นมาคืออุปกรณ์และเทคโนโลยีเพื่อความมั่นใจนั่นคือตัววัดสี หลายคนบอกว่าตัววัดสีคืออะไร รถแต่ละรุ่นรถแต่ละค่ายนะครับรถแต่ละประเทศนะครับสเปค สีเดิม มันมีมาอยู่แล้วครับหนังสือ ว่าสีเดิมจากโรงงานสเปคมันเท่าไหร่นะครับ อันดับแรกเลยนะครับมันจะเป็นที่จี้สี จี้เข้าไปแบบนี้อ่านี่สมมุติว่านี่จะเป็นที่จี้สี ค่ามันก็จะขึ้นมา เขาก็จะถ่ายรูปไว้แบบนี้ปั๊บปั๊บ ถ่ายเพื่ออะไรครับ เพื่อจำตัวเลขพอเราเวลาเรายกออกตัวเลขมันหาย สมมติว่าผมจะตรวจข้างหลัง ปั๊บ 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 ดูเลยว่าชิ้นนี้ทำไหมเสมอกัน ผมจะตรวจข้างหลัง ด้านข้าง ผมจี้เข้าไปตรงนี้หนึ่งจุด สองจุด สามจุด สี่จุด บางทีอาจจะจี้แค่สองจุดก็พอแล้วแต่คนตรวจ จี้เพื่ออะไรนะครับ รถนะครับถ้าบานนี้มันไม่เคยโดนเลยนะครับจี้ไปก็แค่นั้น แล้วหลายคนบอกว่า แล้วถ้าเกิดว่าเขาไปทำสีมาล่ะ แต่เก็บอย่างเนียนรู้สเปคด้วยว่าสีรถออกจากโรงงาน เท่าไหร่ความหนาเท่าไหร่นะครับต้องขัดเหลือเท่าไหร่ นะครับ ทำไม่เก่งยังไงมันก็ไม่เท่ากับโรงงาน เพราะโรงงานมันทำทีเดียวนะครับแต่นี่เราถอดชิ้นออกมาทำนี่คืออธิบายแบบคร่าวๆแบบเจาะลึกนะครับสำหรับคนที่เขามาตรวจ นะครับคนที่เขามาตรวจนะครับแล้วก็ เขาก็ประเมินอ่านี่เก็บสี เก็บสีเพื่อความสวยงามกับเก็บสีโดนชนไม่เหมือนกัน เขาจะตอบลูกค้าเลยครับลูกค้าครับเก็บสีริ้วรอย รถไม่มีโดนบอดี้ตัวถัง รถมือสองครับท่านลูกค้าครับไม่ใช่ว่า สีเก็บไม่ได้เลย ทำไม่ได้เลย บางคนบอกว่าถ้าทำสีแล้วไม่เอา คนที่เข้าใจรถมือสองจริงนะครับเก็บสีเพื่อให้มันสวยงามหรือท่านจะซื้อแบบสีที่เป็นรอยทั้งคัน เอาแบบไหน นี่ยกตัวอย่างให้ฟังนะครับเอาแบบไหนนะครับว่ายกตัวอย่างให้ฟัง สวัสดีครับสวัสดีครับสวัสดีค่ะทุกๆทท่านนะ ก็ยกตัวอย่างให้ฟังว่า บางคนน่ะที่ก็ชอบสีเดิมจากโรงงานถ้ามันไม่เป็นริ้วรอยสีเดิมจากโรงงานมันจะมีความคงทนแข็งแรง อายุนานกว่าสีที่ไปทำ ไม่ว่าจะผ่านการอบ ไม่ว่าจะเกรดของสี ไม่ว่าจะเป็นกรรมวิธีในการทำมันคนละอย่างกัน สีจากโรงงานอาจจะสิบปีอาจจะไม่พอง ไอ้นี่เอาไปทำใหม่บานเดียวโป๊เสนา สามปีห้าปีอาจจะเด้งหลุดออกมาเป็นไม่ได้หมดนะ อ่านี่ตัดออกไปแล้วเขาจะมีรถญี่ปุ่นรถยุโรป จะเป็นแผ่นเหล็ก ไว้วัดขนาด วัดก่อนแล้วค่อยไปวัดสีแต่ละรถแต่ละรุ่นนะครับ อันนี้เห็นบ่อย นะแล้วอีกอย่างหนึ่งถ้าไม่เกี่ยวกับเรื่องวัดสีเขาก็ดูแบบผมนั่นแหละดูยังไงนะครับดูซอกดูเม็ดอาร์ค ดูความเดิม สิ่งที่มันทำไม่ได้อะครับ พวกนี้มันทำได้ไหม มันทำได้แต่ไม่เหมือนหรอกครับ เนี่ยทำได้ไม่เหมือน ถ้าทำเหมือนนี่มันจะเก่งเกินไปแล้วนะครับเนี่ย ชิ้นนี้นะครับเผลอๆนะครับติดมาประมาณ แปดเก้า ปีไม่เคยหลุดออก แล้วดูนะครับมันจะเป็นรอยแตกลายงา แล้วมันจะมีรอยจุดอยู่ตรงกลาง โดนกระแทกมาครับ ทำไมเขาต้องกันไว้
ทักทายลูกค้า
เพราะว่าการไม่ให้มัน
คุณชาทักทายลูกค้า
โดน บอดี้ตัวถังและตรงนี้จุดอยู่ไหนนี่ครับ นะครับ นี่ เป็นตัวเซ็นเซอร์ประตูด้วย นะครับ แล้วเบ้าเดือยมันอยู่ไหนนี่นะครับ นี่นะครับเดือยออกมาโผล่แค่นี้นะครับ จึกเข้าไป นะล็อก ล็อกจึกนะครับต้องเดือยเข้าไปนะครับ
สวัสดีคุณชา
สวัสดีครับแชร์ลงกลุ่มแล้วนะครับขอบพระคุณมากครับขอบพระคุณมากครับสวัสดีพี่ชานะครับแฟนคลับจากเกาหลี สวัสดีทุกๆท่านนะ วันนี้ก็เอาสาระด้วยแต่ สิ่งที่อยากจะบอก รถมันเดิม ถ้ารถมันไม่เดิมนะผมชี้แบบที่ผมอธิบายอยู่ไม่ได้ครับ เขินเลยนะครับชี้ไปบอกว่ารถเดิมโอ้โหตั้มก็มา อาร์คก็ไม่เหลือสีก็ไม่เสมอ อายดิครับพ่อแม่พี่น้องแต่ที่อยากจะบอกให้รู้ว่ารถเดิมบางคนเขาอยู่ไกล ไม่สะดวกมาดูรถจริงๆแล้วก็ไม่มีคนรู้จักที่กรุงเทพ และก็ไม่อยาก จ้างบริษัทมาดูรถ เพราะไม่รู้ว่าเขาจ้างกันยังไงบางคนต่างจังหวัดนะครับ เขาไม่ได้รู้หรอกครับว่าการติดต่อบริษัทจ้างมาดูรถเป็นยังไงนะครับเขาติดต่อไม่เป็นแค่เขาเห็นใน YouTube ในสื่อต่างๆก็โทรมาอยากได้ สิ่งที่สร้างความเชื่อใจนะครับให้กับท่านลูกค้าก็คือหนึ่ง กฤษฎากู๊ดคาร์นะครับเปิดมาจะยี่สิบปีละ มีรถประมาณสี่ ร้อย ห้าร้อยคัน ขายรถคันเดียวนะครับชื่อเสียง รถสี่ห้าร้อยคันเสียหาย ขายไหมครับ เป็นผมคงจะขาย ไม่ขายนะครับคันเดียวเราไม่ยอมแลก กับรถจำนวนเยอะให้มันเสียชื่อ ก็เหมือนสุภาษิตนะครับปลาทั้งเข่งเน่าทักตัวมันเป็นไง เหมือนกัน นะครับมันเหมือนกันนะครับ โอ้โหปลายังสวยเลยสดมากอือหือ กดนี่เนื้อนี่แบบกดไม่ลงเลยเนื้อแน่น จับดีๆระวังนะ เงี้ยงปลาจะแทงปลายังดิ้นอยู่เลยหายใจ แต่กลางเข่ง กลางตะกร้าใส่ปลา เน่าจนหนอนขึ้น มันเหม็นไหมครับเหมือนกันนะ เราขายกันนะครับด้วยความจริงใจนะครับขายกันด้วยความจริงใจอยากจะบอกว่าคันนี้มันเดิมจริงๆที่ผมพาให้ดูแบบนี้คือมันเดิม ถ้ามันไม่เดิมผมคงจะไม่กล้าพาดูแบบนี้เพราะผมก็อาย นะครับเอาของที่ไม่สวยมารีวิวผ่านภาพเคลื่อนไหว นะแต่อยากจะบอกว่ารถคันนี้ปีสิบสอง ปีสิบสอง สามจุดห้า วี นะครับตอนนั้นน่าจะอยู่ประมาณเกือบๆแตะห้าล้านนะผมว่า เพราะว่าตัวนี้จะแพงกว่าตัว สองจุดสี่ ตัวท็อปสุดตัวนี้มันเป็นเครื่อง สามพันห้าร้อย วี หก นะครับวิ่งทางไกลประหยัดนะผมต้องแจ้งแบบนี้นะครับว่าหลายคนบอกว่าแล้วถ้าเกิด สองพันสี่ร้อย กับ สามพันห้าร้อย วิ่งทางไกลวัดกัน ใจผมนะครับผมว่า สามพันห้าร้อย วิ่งทางไกล รถมันลอยและประหยัด นะครับและได้เดิมได้ออปชั่น นะครับให้ดูกันแล้วนะครับได้เดิมได้ออปชั่นส่วนข้างในนะครับผมก็ยังไม่เปิดให้ดูหรอกว่าเพราะว่าเปิดกันให้ดูกันประจำแล้วนะครับไม่ว่าจะเป็นเวลไฟไม่ว่าจะเป็นเอาผาด ข้างหลังนี่ก็เป็นแบบ slope นะครับเปิดได้เลื่อนได้ข้างหน้าก็เป็นแบบ manual นะครับผลักขึ้นไปแล้วดึงลง เพื่อระบายอากาศแล้วก็มีจอ นี่คือภายในที่ว่าผมเคยรีวิวไปให้แล้วแต่คันนี้ที่ผมอยากให้ดูภายนอกและเน้นย้ำนะครับคือบอดี้ตัวถังสำคัญ ภายในภายในนะครับพ่อแม่พี่น้องพูดกันตรงๆแบบไม่อ้อมค้อมภายในสามารถทำใหม่ได้ทั้งหมด เชื่อผมไหมครับ ภายนอกถ้ามันบู้บี้มามันรุนแรงมานะครับทำยังไงก็ไม่เหมือนเดิม โดนบอดี้ตัวถังโดนคัดซีรถไปเบี้ยวขับตามหลังเฮ้ยทำไมรถคันนี้มันเบี้ยววะ เฮ้ยรถคันนี้มันจมน้ำจมน้ำกลัวเพราะอะไรข้างในถอดออกซักได้แต่มันกลัวว่าตัวถังมันจะผุ ขับขับไปนั่งอยู่ตรงนี้โอ้โหเป็นสนิมหมดแล้วตกหลุมจริงล่วงไปข้างล่าง ทำไงอะ ตายดิครับ นะครับ นั่นแหละที่ก็กลัวว่ารถจมน้ำกลัวมันจะเป็นสนิมนะครับ อ่าเดี๋ยวให้ดูข้างข้างในต่อ นะครับข้างในนะครับดูความเรียบง่ายของเขานะครับ ต่างๆนะครับแผงประตูนะครับมือจับ นะครับ เป็นสีบอลเงินนะครับแล้วก็ปุ่มพวกกระจงกระจกนี้ไล่ด้วยกรอบขอบไม้หน่อยนะครับ มือเปิดประตูก็เป็นโครเมียมปุ่ม push start นะครับมีเซน park sensor นะครับมีการเลื่อนนะ แล้วก็มีตัวปรับนะครับตัวนี้มีฟอกอากาศมาให้ด้วยนะครับแล้วก็ได้ระบบเกียร์ขั้นบันได นะครับได้ระบบเกียร์ขั้นบันไดนะ เดี๋ยวผมให้ดูนะครับมาดูข้างหน้าดีกว่าหลายคนบอกว่าอยากดูมากเลยนะครับเครื่อง สามพันห้าร้อย วี หก มันจะเป็นยังไง นะครับอัตราเร่งโคตรดีนะครับแต่ถ้าขับในเมืองผมบอกได้เลยนะว่า ถ้าผมบอกว่าไม่กินน้ำมันผมก็โกหกอ่ะ อ้วกนะครับผมบอกได้เลยว่าถ้าวิ่งในเมืองรถติดๆนะครับ เครื่อง โอ้ตกใจ นะครับตกใจ ก้มมองนะครับตกใจเห็นหน้าตัวเอง บ้าไปแล้ว นี่คนดูมองหน้าผมยังไม่ตกใจผมขนาดผมเห็นหน้าตัวเองผมยังตกใจเลยนะนะ นี่นะครับ ให้ดู วี หก นะครับนี่นะครับ สอง จี อาร์ เอฟ อี นะครับรหัสเครื่อง นี่นะครับเครื่องใหญ่มากนะครับแล้วก็ภายในดูสะอาด นะครับคานนะครับน็อตต่างๆดูนะครับ สวยงามนะครับแล้วก็ฝาโปร่งเห็นนะ อ่านะครับ ดูฝาโปร่งนะครับมีอ่าสติกเกอร์มีมกมกนี่คือบ่งบอกแล้วว่ารถไทย นะครับนี่คือรถศูนย์ รถนำเข้าจะไม่มีมกแปะนะครับสังเกตได้เลย นะครับ มันจะมีสติกเกอร์อะไรก็แล้วแต่นะครับมาจาก เพราะมันมาจากประเทศญี่ปุ่นอยู่แล้วนะครับจะมี เป็น ภาษาของญี่ปุ่นบ้างก็เป็นเรื่องปกติ นะครับ ส่วนคำเตือนพวกนี้นะครับหลายคนบอกว่ามันไปหาซื้อมาแปะนะครับ มันไม่ได้หาซื้อมาแปะนะครับ ก็สังเกตดูนะครับว่าทำไมรถที่เขาชนมาเปลี่ยนฝามาต่อให้ออกจากศูนย์ทำไมก็ไม่แปะพวกสติกเกอร์นี้กลับอ่ะ ถ้ามันมีขาย นะครับ อ่าให้ดูกันแล้วนะครับว่าห้องเครื่องนะครับเครื่องยนต์ สามพันห้าร้อย วี หก นะครับกับเอาผาดปี สองพันสิบสอง คันนี้นะครับ สวยๆนะครับผมบอกได้เลยว่ารถเช็คศูนย์ตลอดนะครับ รถเช็คศูนย์ตลอดนะครับคันนี้ขายแค่ราคาหนึ่งล้าน ขออนุญาตครับ เมื่อกี้ฝุ่นเข้าตา หนึ่งล้านหนึ่งแสนเก้าหมื่นบาทนะครับหนึ่งล้านหนึ่งแสนเก้าหมื่นบาทเท่านั้นเองนะครับท่านลูกค้าครับไม่ว่าจะอยู่จังหวัดอะไรไม่ว่าจะทำอาชีพอะไรนะครับค้าขายก็ได้นะครับหรืออะไรก็แล้วแต่นะครับไม่จำเป็นว่าต้องต้องเป็นพนักงานบริษัทไม่จำเป็นว่าต้องทำงานประจำนะครับทำงานส่วนตัวธุรกิจส่วนตัวไม่จำเป็นว่าจะต้องจดทะเบียนอะไรก็ได้ที่เราหาตังค์ได้และก็สามารถพิสูจน์ได้และก็เป็นงานสุจริตนะครับติดต่อมาได้รายได้ cover กับค่างวดเราก็สามารถดันเคสให้ท่านลูกค้าผ่านแน่นอนนะครับส่วนผมนะครับกับรถคันนี้นะครับตองหนึ่งกฤษฎากู๊ดคาร์นะครับเอาผ่านปี สองพันสิบสอง สามจุดห้า วี ราคา หนึ่งล้านหนึ่งแสนเก้าหมื่น บาทนะครับ หนึ่งล้านหนึ่งแสนเก้าหมื่น บาทนะครับเบอร์โทรผม ศูนย์ แปด หก แปด หก ห้า หก เก้า เก้า หก ผมชื่อตองหนึ่งนะครับอยากสอบถามรายละเอียดแบบเจาะลึกนะครับหรือติดต่อใครมาก็แล้วแต่นะครับ ก็บอกว่าขอสายตองหนึ่งได้นะครับ ผมยินดีให้คำปรึกษานะครับ กับลูกค้าทุกท่านนะครับ ศูนย์ แปด หก แปด หก ห้า หก เก้า เก้า หก นะครับก็ฝากเอาผาดนะครับ สามจุดห้า วี ไว้อีกหนึ่งคันนะครับให้เป็นทางเลือกกับคนที่ชอบในเรื่องสมรรถนะนะครับรถ อัตราการ ขับขี่นะครับแล้วก็เร่ง จังหวะสั้นๆแบบทันใจนะครับก็แนะนำตัวนี้เลยนะครับ วี หก นะครับ สามจุดห้า ตัวนี้นะครับ แล้วก็ ขอฝากนะครับเพจกฤษฎากู๊ดคาร์นะครับกดไลค์กดแชร์นะครับ กดไลค์กดแชร์ใน YouTube ก็กด Subscribe กดกระดิ่งนะครับไม่ว่าที่ไหนนะครับเห็นแล้วกดนะครับเพื่อเป็นกำลังใจให้พวกผมนะครับได้ทำคลิปวิดีโอสวยๆนะครับรีวิวดีๆนะครับแล้วก็อาจจะมีข้อมูลเก็บความรู้เล็กๆน้อยๆนะครับให้กับท่านลูกค้าที่น่ารักทุกท่าน นะครับวันนี้ผมตองหนึ่งกฤษฎากู๊ดคาร์นะครับต้องขอจากไปก่อนครับสวัสดีครับโย